โอ้โหวีโก้พันห้าฮะ <laughs> จะแรงไปไหน ยาวไปครับผม สุดทางแล้วเพื่อน บรุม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 แอนนุ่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 นนี่ปาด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 อีด ดิบทิ้งโค้งแม่สุดยอดนะครับ เอ้าก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้เปิดคลิปมาก็อยู่กับ mod ของรถกระบะนะครับ เป็น mod รถกระบะใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งถูกปล่อยออกมานะครับ เดี๋ยวเราจอดกันก่อนดีกว่าไหมอี <laughs> แม่ดิฟทิ้งโค้งสะใจจริงๆนะครับสำหรับเจ้ารถกระบะคันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราเนี่ยก็ต้องเรียกว่าวีโก้นะครับวีโก้แน่นอนโฉมนี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าชื่อเต็มๆของเจ้ารถคันนี้นะครับ ทางคนทำ mod เนี่ยเขาเรียกว่า Toyota Hilux เอ ที สามสิบแปด นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของ Arctic Truck นั่นเองนะฮะ ก็อารมณ์ประมาณว่าเอาวีโก้เนี่ยแหละไปแต่งให้มันโหดให้มันสมบุกสมบันกว่าเดิมนะครับ สังเกตอย่างแรกเลยนะฮะที่เห็นชัดๆที่มันแตกต่างจากวีโก้ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณยางกับล้อนะครับ คือมันแบบว่าบึกบึนมากเลยนะฮะ ต่างจากของเดิมนี่สิ้นเชิงเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถรู้สึกว่าจะโดนยกสูงขึ้นมาด้วยนะครับ ช่วงล่างนี่ผมคิดว่าเขาจัดเต็มมาแน่นอนนะฮะ ส่วนรูปทรงด้านอื่นๆก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับ ตรงท้ายนี่มี ตะขอลากอยู่ด้วยนะฮะ สังเกตป้ายทะเบียนนะ ตด ฮ่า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  <laughs> อันนี้เป็นป้ายทะเบียนของคนไทยเราทำนะครับ ก็เป็นของจังหวัดอยุธยานะฮะ แล้วก็บริเวณกระบะท้ายครับ ก็มีตาของ Toyota แล้วก็ตรงนี้เป็น Arctic Truck นะครับ Hilux Invisible ว้า สีน้ำเงินสดใสนะครับ ส่วนด้านข้างก็มีตาของ Hilux สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี Invisible นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านี่ผมชอบมากเลยนะ แม่ได้อารมณ์ Hilux Vigo ชัดๆเลยนะครับ นี่ สวยงามนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในห้องโดยสารกันดีกว่าครับ เขาตกแต่งมาสไตล์ไหนบ้าง อึ๊บ อ่ากระเถิบมาที่เบาะคนขับนะครับ ก็บริเวณของจอ แอล ซี ดี ด้านในนะครับ จะมีโลโก้ของ Arctic Truck อยู่นะครับ แล้วก็เรือนไมล์นี่จะเป็นแบบเข็มนะครับ ใช้งานได้จริงด้วยนะ เสียงนี้ลั่นมากเลย อ๋อ ตรงนี้ก็ เอ๊ะ ตรงนี้อะไรเอ่ย สีแดงๆ ถูกแปะไว้อยู่ด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจมันคืออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูดู บริเวณเครื่องยนต์ด้านในนะครับ มาดูซิว่าเขาจะเก็บรายละเอียดมาขนาดไหนนะฮะ อ่า โอเค เปิดประตูห้องเครื่องได้นะครับ มาดูกัน นี่ อันนี้คือเครื่องยนต์ของเขานะครับ โอ้โห สังเกตว่าเก็บรายละเอียดยันฝากระโปรงด้านในนะครับ แล้วก็ห้องเครื่อง แม่จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว โอ้โห เปิดได้ทั้งกระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ประตูสี่บาน แล้วก็ตรงกระบะท้ายก็เปิดออกได้ด้วยนะครับ เนียบมาก สุดยอดไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเจ้ารถคันนี้นะครับ ผมบอกเอาไว้ก่อนว่าคันนี้มันไม่สามารถที่จะเข้าอู่แต่งได้นะครับ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ อันนี้เป็น mod แบบ add-on ปกติมันต้องเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งกันด้านนอกอู่นะครับ เริ่มที่ล้อกันก่อนเลยนะฮะ ล้อผมว่าของเดิมมันก็ มันก็สวยอยู่แล้วนะ จริงๆเราไม่ต้องแต่งก็ได้นะล้อ เดี๋ยวขอดูหน่อย ถ้าใส่เป็นล้อสปอร์ตไป ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ว่าแต่งได้จริงนะครับ แต่ดูแล้วแบบ คือใหญ่อะเบ้อเริ่มเลยนะฮะ อันนี้คือล้อสปอร์ตนะครับ เฟี้ยวเหมือนกันฮะ เลือกลายเลือกอะไรได้เต็มที่เลยนะครับ นี่ เจ๋งๆ เลือกวันนี้ไม่หมดแน่นอนครับ ลองดูหมวดอื่นบ้าง ลองดูที่ออฟโรด ออฟโรด นี่ อันนี้ก็แบบว่า ดูแบบดุดันขึ้นมานิดนึงนะครับ พร้อมลุย แต่ผมว่าของเดิมมันสวยกว่านะ เดี๋ยวผมใส่เป็นของเดิมไปก่อนละกันนะครับ ใส่เป็นล้อสต็อกนะ โอเค ยางทึบๆนะฮะ แล้วก็มาดูของแต่งอย่างอื่น มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ นี่ <laughs> เฮ้ย รถกระบะใส่สปอยเลอร์ได้ด้วยไหม เฟี้ยวไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้น่าจะเป็นชุดกันชนด้านหน้านะครับ บูบา บูบาบวกไฟนะฮะ นี่ เปิดได้ไหมโอ้เปิดไฟได้ด้วย แล้วก็อันนี้ front lip front lip คืออะไรครับ มันเอาไฟด้านหน้าออกไป แล้วก็อันนี้บวกหมดเลย ผมเอาเป็นอันล่างสุดนะครับ bull bar บวก light บวก front lip นะครับ โอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียว แล้วก็สเกิร์ตครับผม สเกิร์ตอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ เป็นบริเวณของไอ้เจ้าที่ที่บังโคลนนะครับ การโคลนดีดนะครับ ก็มีโลโก้ของ Arctic Truck อยู่ด้วย แล้วก็มาที่แชสซีครับ แชสซี อ่า แชสซีเป็นไอ้เจ้า roll bar ด้านในนะครับ แต่งเพิ่มได้ใส่ไป โอเค แล้วก็มาดู hood ครับผม hood ก็คือฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงมันก็มีไอ้เจ้า ไอเนี่ยดำๆเพิ่มเข้ามานะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้หลังคาครับ หลังคา อ่า หลังคาจะแต่งเป็นอะไรเอ่ย เป็นลังเป็นอะไรสักอย่างนะครับ มีพลั่วมาด้วยอันนึงนะฮะ พร้อมลุย แล้วก็อันนี้ Engine เครื่องยนต์ครับ เลเวล สี่ แล้วก็ตามด้วยเบรกนะครับ ระดับรถแข่งเลย แล้วก็ Transmission ระบบเกียร์ แล้วก็อันนี้แต่ไม่แต่งนะครับ Armor ก็ใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Paint ครับ มา มาดูสีกันบ้างดีกว่า วันนี้เราขับวีโก้นี่เอาสีอะไรดี เดี๋ยวผมใส่เป็นพวกสีพิเศษแล้วกัน แป่นๆไปเลยนะ ขาว โอ้โห แสบตามาก ดำ มา ดำดุครับ เขียว เหลือง ส้ม โอ้โห เจ๋ง แต่วันนี้ผมอยากแต่งดำด้านแฮะ เดี๋ยวเราเอาที่สีด้านดีกว่า Metal Black นี่ ดำดุ โอ้ ดำทะมึนฮะ โอเค แล้วก็สีที่สองแต่งได้ปะ สีที่สองแต่งไม่ได้นะครับ ข้ามไป แล้วก็ไปที่นีออนนะครับ นีออนใต้ท้องรถไม่แต่งละกันข้ามไป ประตู เดี๋ยวนะ อันนี้มันเปิดประตูไม่ใช่ของแต่งนะครับ กระจกไม่แต่ง เทอร์โบ เทอร์โบ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ไฟเป็นซีนอนนะครับ โอเค อย่างอื่นก็ไม่น่ามีเลยแล้วนะ อันนี้ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนก็มีอะไรอ่ะ มีอยุธยา มีลำพูน นครสวรรค์ พะเยา <laughs> มีหลายจังหวัดอยู่นะครับ ร้อยเอ็ด อ่า บุรีรัมย์ก็มีนะครับ ใส่เป็นอยุธยาไปก่อนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยังไม่แต่งความแรงนะครับ แต่ว่าใส่ max speed เผื่อเอาไว้กันมันบั๊ก มา เดี๋ยวไปทดสอบกันดีกว่า หลังจากแต่งเสร็จซิ่งขนาดไหนครับผม รอบนี้ขอลุย โอ้โห อย่างแรง โอ้ แรงกว่าเดิมเยอะครับผม แบบนี้มันต้องซิ่งออฟโรดกันหน่อย ไปเลย วู้ฮู้โอ้โห <laughs> แม่มันต้องขับแบบนี้นี่โอ้โห ยังไม่ทันจะไปไหนเลยคว่ำซะแล้วนะ อึ๊บอ่า โอ้โหโคตรลุยฮะ <laughs> ขึ้นเขาขึ้นเขา ไป โอ้สุดยอด ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยล้อจะเละอยู่แล้วนะฮะรถเรา <laughs> ชนเสา นี่ฮะมันต้องลุยแบบนี้โอ้โห พร้อมรบจริงๆ ไม่ได้แค่ของแต่งด้านนอกนะครับความเร็วนี่มันก็ถูกจูนมาให้แรงกว่าเดิมด้วย มาขึ้นเขากันหน่อยครับ อึ๊บ ไปเลยวู้ <laughs> ต้องค่อยๆขับอยู่ดีนะครับคือมันยังแรงอยู่ในระดับของรถกระบะนะครับถ้าเอาไปขับแบบพวกรถประหลาดๆนี่ก็ขึ้นไปไหวเหมือนกันนะ อึ๊บอ่า โอเค โอ้ชิลครับผม ว้า อึ๊บอย่าเพิ่งล่วงยังไม่อยากล่วง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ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  <laughs> เราจะไปทางนู้นครับเราไม่ได้จะลงข้างล่าง ขึ้นไปเพื่อน อึ๊บป่าเป็นไง โอ้โหเดี๋ยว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  <laughs> ทำไมมันกลับมาที่เดิมล่ะเนี่ย อึ๊บ สังเกตตอนนี้ฝากระโปรงหน้านี่หลุดไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังขับได้อยู่นะ โชว์เครื่องเปลือยกันเลยทีเดียว ขึ้นไปอีกเพื่อน ไปขึ้นไหม นายต้องขึ้นได้ดิเออดิติดเทอร์โบเอ้ย โอ้จอดพักก่อน เล่นซะเหนื่อยเลยแม่คันนี้ เดี๋ยวเราเรียกน้องโมมิมานั่งด้วยดีกว่าครับ อึ๊บวันนี้นั่งได้สี่คนนะมาโมมิขออัญเชิญ หนึ่งสองสาม สามคน ป๋าไมเคิลอีกหนึ่งคนเป็นสี่นะครับขึ้นได้ไหมล่ะ อ้าวทำไมไม่ขึ้นมา ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> แย่งกันทำไมค่อยๆขึ้น อ่ะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นได้ปะ ทำไมเขาขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราซ่อมรถก่อนสิ อ่านั่นไงขึ้นมาแล้วคนหนึ่ง มาเดินชะงักชะงักครับไม่ยอมขึ้น <laughs> ชนกระเด็นเลยมาขึ้นอีกที เหมือนจะบักๆนะครับเขาไม่ยอมเปิดประตูขึ้นไปไม่เป็นไรเราไปกันก่อนแล้วกันทิ้งโมมิไว้ตรงนี้นะฮะ โมมิลีลาอึ๊บอ่า โอ้โห อีกนิดนึงเพื่อนจะถึงละ อึ๊บอ่า อึ๊บ <laughs> ขี้เกียจขับแล้วบินไปเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ร่วงจนได้นะไม่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Vigo Arctic Truck คันนี้นะครับมาทดสอบประสิทธิภาพเวลาลงน้ำกันบ้างนะครับ มาดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับรอบนี้นี่ผมเปิดประตูขับก่อนเลยฮะเฟี้ยวจัดนี่ ไปเลยเพื่อน โอ้โห <laughs> น้ำเข้าห้องโดยสารหมดเรียบร้อยนะครับแม่ล้างรถไปในตัวเลยแบบนี้ โอ้โห กระโปรงหน้าไปแล้ว มาลุยกันต่อครับผม ว้าว <laughs> ไปชนอะไรเข้ากระเด็นเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหยังไปได้อยู่ครับ โอ้สุดยอด เมื่อกี้มันแบบว่า มิดไอ้นี่ไปแล้วนะมิดพวงมาลัยไปแล้วนะครับยังขับได้ต่ออีก มาลุยตรงนี้หน่อย กวางน้อยลบลบลบ นี่ โอ้โหโคตรลุยฮะ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทอร์โบช่วยไปนิดนึง ว้า อืบโอ้โหสุดยอดยังไปได้อยู่นะครับ ข้ามกลับอีกทีนึงเพื่อน รถหรือเรือ <laughs> นี่เป็นไง ไปต่อ โอ้โห มิดหลังคา <laughs> โคตรลุยเลย ตี โอ้ ยังไงยังไงยังไงเนี่ย รู้สึกว่าน้ำนี่จะทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ยังคงไปได้เรื่อยๆครับ ลองทางยาวดูหน่อย <laughs> ไปชนตัวอะไรเข้าอีกแล้วไปเลยเพื่อน ลุยลุยเออ แรงแรงเหยียบแรงแรง แรงอีกแรงอีก อืบ อืบ <laughs> โอ้โหไม่ดับครับ เป็นไงล่ะไม่ดับยังไปได้ มาลองลึกลงอีกหน่อยครับ ไปเพื่อนเหยียบให้มิดเหยียบให้มิดอย่าให้น้ำเข้าท่อ เออ รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะดับเรียบร้อยนะครับ ไม่ ล่อสมิธหลังคาเลยแม่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Vigo Arctic Truck คันนี้ลงแรมที่สูงที่สุดในเกม จี ที เอ กันบ้างครับมาดูซิว่ารถลุยๆอย่างนี้พอมาลงแรมนี่จะแรงขนาดไหนนะครับว่าแล้วก็ไปกันเลยครับผม three two one go โอ้โหกระโดดลงมาด้วยความมั่นใจครับ หวังว่ารอบนี้จะไม่บั๊กนะครับ โอ้โหแรงมากครับตอนนี้ซัดขึ้นเกียร์หกนะฮะความเร็วทะลุ สามร้อย สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อ้าว <laughs> อะไรของมันนะเนี่ยโอ้โหกำลังลงเพลินๆ จี ที เอ Stop Working แม่ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมรอบนี้มาลองอีกแรมหนึ่งกันบ้างนะครับแรมเมื่อกี้รู้สึกว่าจะบักกลางอากาศนะครับโอ้ย กระโดดลงมาสูงมากครับผมยาวไปครับ ตอนนี้ความเร็วทะลุสามร้อยแล้วนะครับเล็งดีๆครับผม โอ้โหทางแคบมากไปกันเลย วู้ <laughs> โอ้โหหมุนติ้ว หมุนติ้ว ยังลงได้อยู่นะครับ <laughs> เรียบร้อยเลยอี ด มาซิ่งกันต่อเลยครับไหนๆก็มาไฮเวย์กันแล้วนะครับ ไปเลยซัดยาวครับผม รอบนี้รถไม่ค่อยแรงครับแต่ว่าติดเทอร์โบช่วยไป ยาวไปครับ เฮ้ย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 เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้าย <laughs> ชนกระเด็นเลยแม่เหลืองทั้งคัน ยาวไปครับ หลบหน่อยหลบหน่อยรถแรงมาบุ้ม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 มา โอ้โหความเร็วตอนนี้ทะลุสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ แรงเพราะเทอร์โบ ยาวไปครับผม โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถ Toyota Hilux เอ ที สามสิบแปด Arctic Truck คันนี้นะครับก็เป็น mod ที่แบบว่าเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีมากนะครับเก็บทุกซอกทุกมุมจริงๆนะฮะแต่ว่าเวลาขับขี่นี่ยังพบบั๊กบางจุดอยู่นะครับอาจจะมีแบบขับๆอยู่เด้งออกจากแมปหายไปเลยนะฮะโอเคสุดท้ายนี้ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับมาเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยโมรถความเร็วสูงครับผมรอบนี้นะครับผมใส่แรงม้าไปที่ สามร้อยนะครับแล้วก็แรง torque เราใส่อยู่ที่สิบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับความเร็วนี่จะแรงขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับผม three two one go โอ้โหออกตัว ล้อฟรีครับผมค่อยๆประคองไปก่อนฮะขับไม่ดีมีลงน้ำแน่นอนครับ ตอนนี้ความเร็วขึ้นไปที่ หกร้อยแล้วนะครับโอ้โห จะถึงพันไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มเอียงขวาตอนนี้ทะลุพันไปแล้วนะครับโอ้ เอาเรื่องฮะเจ้าคันนี้พันสองนะครับยังไงครับ พันสามครับผม โอ้โหวีโก้พันห้าฮะ <laughs> จะแรงไปไหน ยาวไปครับผม สุดทางแล้วเพื่อน <laughs> ป๋าไมเคิลของเรากระแทกขอบทางแม่